สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดี สวัสดี เบิ่งสิพามาแล่คอหมูย่าง คอแท้คอปลอม เป็นจั่งใด เบิ่ง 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 สิพาแล่เบิ่ง จะพาแล่ให้ดู สิแล่ให้เบิ่ง คอแท้ นี่ ตรงคอปลอมมันติดบ่นี่ นี่คอแท้อยู่เทิงพี้ เดี๋ยวเอาหน้าคอออกก่อน วิธีเอาหน้าคอออก นี่หน้าคอ อันนี้คือหน้าคอ ติดเนื้อพร้อม นี่คอปลอมที่อยู่หม่องนี้ คอแท้ที่อยู่หม่องนี้ นี่คอแท้ แต่ว่าเขา แผงที่ผมอยู่นี่ เขาจะแล่ติดกัน เขาจะแล่ติดกัน นี่ แล่ให้มันติดไปจั่งซี้ ตามจริงเขาซื้อแต่หม่องนี้ก็ได้นี่ นี่คอแท้นี่ คอแท้ที่อยู่ส่วนบน คอปลอม คอแท้แต่คอแท้ที่มีหน่อยหนึ่งนี่ ส่ำฝ่ามือนี่แหละ นี่สิเป็นเส้น จะเป็นเส้นยาวๆ อย่างงี้ นี่เห็นปะ นี่แหละย่างแซ่บ นี่แหละคอแท้ เบิ่งเอาไว้ ดูเอาไว้ ดูเอาไว้ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง ดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่ง นี่คอปลอมนี่ เบิ่งอยู่นี่ คอปลอม คอแท้ ใครมาซื้อกับเขาก็สั่งเอาแต่คอแท้ก็ได้ คอไม่ติดคอปลอมไง บ่ต้องติดคอปลอม ติดแต่คอแท้ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ ที่มันสิแยกกันอยู่นี่ คอแท้นี่ คอแท้จะเป็นเส้น สิเป็นเส้นยาวๆ จะเป็นเส้นยาวๆ เขาเอิ้นคอแท้คอปลอม นี่แหละเบิ่งไว้ มาดูมีดหวานๆ มีดหวานเจี๊ยบ ทดสอบไม้ใหม่พร้อมมื้อนี้ จัดไม้ใหม่มา เสียงเป็นจั่งใด คอมเมนต์บอกเลย ชัดเจนบ่ ชัดเจนกว่าเก่าบ่ รับชมอยู่หม่องใดก็คอมเมนต์บอกเลย <laughs> ลางคนก็บอกรับชมอยู่บ้าน รับชมอยู่บ้าน คลิปนี้สิเอาลงมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ ผู้ใดที่ผมบ่ได้ตอบแชทก็มื้อนี้แหละสิไล่ตอบพี่น้อง เพราะมีดมาแล้ว ผมบ่ตอบมันย้อนมีดบ่มา มีดเบิด นี่มีดมาแล้ว มีดมันบ่หลายเล่มดอก รับรองหวานเจี๊ยบ ก็ต้องรับคือเก่าแหล้ว มันหวานเจี๊ยบ ต้องรับซุมื้อ เกือบซุมื้อ เกือบทุกวัน เป็นไง ฟืส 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 หวานเจี๊ยบอีหลีเด้ บ่ได้เว้าเล่นเด้ โอ้โห แยกเป็นเส้นเลย จะแล่แบบสมัยเก่า จะแล่แบบสมัยเก่าให้ดู แล่แบบสมัยเก่า เอาดากมีดนี่ไถ ลางคนส่วนมากเขาเอาดากมีดนี่ไถ แต่ว่าผมไถบ่ถนัด ไม่ถนัดไถแต่ไปข้างหน้า เห็นปะ สวยงามบ่ สวยงามบ่ เข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง ป้องปาย บ่อย่าเว้าหลาย อยู่ก็เล็กค้อยประดู่เหมือนเดิม ไปไปไป ล่ำลาพี่น้องแล้ว